กำลังดังไฟพี่น้องเอ้ย ดังไฟเห็ดกิน อยู่กลางคลองพี่น้อง ตึกแฮกับบ่ได้
กากระลุ่มสวยสวย
อากาศกับโอ้ยนี่นะปลากะ โอ้ยบ่เห็นน้ำมันขาว ได้ประทันลายห่างประทันออกให้เบิ่ง มากันสามคนพี่น้อง หนาวแล้ว
มาพี่น้องคน
คนหนึ่งผัวเจ๊กับเราจะไปหาพี่น้องคนอยู่แก่งอยู่ดอนจะอยู่ไสล่ะ ฉีดกาแฟได้อยู่วะนี่ <laughs> ยังล่มนี่
อืมติดแล้วติดแล้ว
นะได้แล้วบัตรคือสิบมอดดอก ล่มแห้งพี่น้องอยู่กลางคลองพี่ เฮ้ย เอาเบิ่งปลาก่อนพี่น้อง เป็นยังมือเป็นยัง
เขียนปั๊บเลย
อืม เบิ่งปลาเขาจะได้ลายทำได้พี่น้อง ถอกใส่ได้ถอกใส่ขี้ดินแล้ว เอาลงไกลๆไฟมันจังสุกเลยพี่น้อง อืม
โอ้ยสนิมโบค่าได้เลยนะ
หัวค่าได้แหจังนะ
ลวกหนาอึก
เด้ปลาพี่น้องตอนไปจึงแหบ่ได้ให้เบิ่งมันบ่มีมือกล้องยันพลาดล่มพี่น้อง อันนี้ปลากดพี่น้อง ปลาขาว
เออตัวลวกหนา
อืม ไปกับลูกแห้งบัดนี้พี่น้อง สิปิ้งปลาก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้นะ กำลังหามาเฮ็ดนั่นมาเฮ็ดมาหีปิ้งปลาพี่น้อง เอาเงาไข่ไม่ไข่พี่น้องเอ้ย ในหอยอินเพิ่น มาเพิ่นได้ลุกได้เนาะ กำลังปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย มันล่มมันทันหมดลมครับบ่อีกสองสามมื้อจังสิหมดลมก็สิแม่นช่วงนี้ลมยังมาอยู่เด้ หนาวตึกแฮบ่ได้แฮงสิหนาว
ปลาเพิ่นก็กินข้าวไม่หีเลยได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่แก้อีก
ธรรมชาติแบบธรรมชาติเลย แค่นั้นเห็นว่าเราครับทำเหมือนโตแล้ว ว่าเจียวแล้วแต่
อ่า
มาลงแบบนี้ กัดเลยอะ หนาวหนาว ถึงไปแกล้งเพิ่มบ่แบบนี้จังนะ กินแล้วเราถึงแกล้งเพิ่มบ่
ว่าแล้ว
<laughs> อ่ะกินแล้วจังว่ากัน
กินแล้วจังว่าป่ะ
เออ
แกงนี่มันประมาณนะ ง่ายหมองนี่พี่น้องนะ ยับเขายับเขาเพราะมองถูกเพื่ออะไรกัน ไปแล้วแม่บ่ะ การลูกมือเป็นจะยานเนาะ การลูกเป็นเอาใหม่ วันเช้านี้ มันเนี่ยมันน้ำฉีดจังมาแบบใหม่ ลงทางผ่านไม่เห็นเบ็ดเปียกเนาะ คือถามดูว่ามัน แต่ประหลาดเลย เอาเบ็ดเปียกมาค่ะ สายเท้าถามมาถูกว่า เอาให้ห่างมาหลอกวางก่อน
อืม
มันเล่นนับ แต่เบ็ดเปียกมาแล้วครับบ้านนี้
นั่นมันโตเพียง
อืม
อยู่ในป่า
ก็ลงขาปรับข้อ ต้องปิดก่อน
ปลาบ่มีตัวใหญ่ดอกปลาก็ได้ ลูบเอาน้ำแหน่ะมันลอดออกไปเลย
ขับรถ
หวานแห่มาถึงเหยียบไปสองตัว สักรอดแห่ก่อนสักรอดมึง
ลูบตลอดเนาะมือเนาะ
เหนียว <laughs> รูปเป็นตายากับปยา เอาใหม่ตลอด
ว่านว่าน ว่านนี่ก็หนาวเติบด้วยว่านี่เนาะมันชื่นก็เมื่อวาน
อืม
หนาวยังคืน
ซื่นขึ้นนี่ก็ยังหนาวอยู่
อืม
หนาวยังคืนน่ะหนาวเนาะ
อ่า ลูกบัตยากับปยา ลูกกินใหม่ตลอด อ่า แสบเลย กินบาด เพื่อนกับกินกินดาดมันกับใหม่ มาเห็นแล้วมันไม่เคยกินเนี่ย ต่อกันได้กิน อิ่มฉันได้กับเราเลยกินแล้วเขาเห็นแล้ว หัวมันยำ
หมก หมกปลาหมูอะไร ปลา มันคือปลาตาม
อืม
อ่ะหมอสิเบิดแล้วแหละ
ใกล้อะไรทั้งสองตัวหนึ่งมึงสอง
อ่าหนึ่งสองตัว
ปลามันก็คืออิ่มเนาะ บ่หมดบ่อิ่ม มาสามแบบกินกันสองคน
ผู้หนึ่งกินมาใหม่ๆเนาะ
เป็นยังบ่อยาก
ห่างก็ ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆเลยบ่ทันอยาก
อยากกินปรากฏได้เนาะ
เออเออ
ว่าเราไม่ได้เอากินได้
แน่มัน
บ่ปิ้งเลยบ่ปิ้ง เจ็บปากแจ่วเนี่ยปู้เนาะ ขากันขนาด
โอ้บิ่งบักนาว เบิดบิ่งเลยเพิ่นใส่
เอามา คำหนึ่งว่ะ ลองเล่าฝากเฮ้ยม่วงฝากเพิ่ม งานได้ยาระบาด ปลาสิมันระยาปัน คำสุดท้าย ครับสุดท้ายหน่อย พอ ลูบมือฮึบเพื่อมันทำยา กิน กินทางสอดแจ้งนี่มันมดเข่า
<laughs> โหดเนาะ
เออ
โห ยังปลา มันเริ่มเทิมแล้วนะ
มันก็บอกเรา
อีกสามคนกินนะ
อืม
อ่า พอ แต่ยังมาเมื่อทำนะอิ่มแล้วแล้วตอนหลังโอ้โห
อ่า
พ่อพี่น้องไอ้บันเนี่ยหาบ้านให้ต่อพี่น้อง หนาวแล้วนะ สิลงได้จักน้ำบัดนี้นะ
อิ่มแล้วก็ให้